ใช่ใช่เดี๋ยวไปนอนแล้วง่วงแล้ว
เอารีบเหรอ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แปดแปดเก้าโมงอ่ะ
เออผมขอประชุมบังคับด้วยแล้วกัน
ได้
ลงมา
เดี๋ยวพี่ทำ plugin showcase Minecraft อ่ะแป๊บนึง
โอ้อิจฉา
พี่นนท์ยิงเล่นเลย ยิงกับผมเลยยิงเล่นเลย
เรื่องอะไรนะ
ยิงเล่นแล้ว ตอนนี้ความสูงสามร้อยเอ้ยใคร drop อุ้ยอุ้ยโดดล่มอุ้ยโดดล่ม
ไปเฮ้ยมีร่มมีร่ม
ร่วงอ่ะตายเลย
แต่ไม่ตาย
เอานะ engine off นะ engine off นะ ใครอยู่บนฮอฮะ ใครอยู่บนฮอฮะ ตอนนี้ความสูง
เอ้าไอ้คอไปอ่ะ
engine off นะครับ engine off นะครับ หัวหัวดิ่งลงครับ หัวดิ่งลงครับทำไงครับทำไงครับ เอ้ากูอยู่ในฮอคนเดียวเหรอเอ้ยอีเจก
อยู่อยู่
อุ้ยเจกก่อน ตายเย้ จบครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมรอดเว้ยผมรอดเว้ยผมรอดเว้ย
ใช่เหรอ
เออผมรอดผมรอด
เจอกัน
พี่ตายอ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้